ลัวอีกหนึ่งลาเป็นบารมี มาจะกล่าวเชิญเวสสุวรรณเอิงเอิงเอยละพยักษา มาจะกล่าวเชิญเวสสุวรรณเอิงเอิงเอยละพยักษา เสด็จลงมาเอยเป็นบารมี เสด็จลงมา เป็นบารมี ลูกจะเชิญมาเออเงยและเสด็จลง ลูกจะเชิญมาเออเงยและเสด็จลงอสูรเทพวายประนมเออเอยบูชา อสุรา อสุรี นี่ เออ ลูกขออัญเชิญพระราหู พอจงพิจดู ราหูจา องค์พิเภกทศกัณฐ์ลูกวันทา ลูกขอเชิญมา เป็นบารมี ลูกน้อมอัญเชิญพอทศกัณฐ์ อีกท้าวกุมพันธ์อินทรชิตนีรามสูรคีรีเนตรพระองค์ดีพระพิลาภครูดีลูกวายวอน องค์สหัสกาลลูกขอเชิญนะมีได้ลวงเกินโอครูจา ทศคิริวันเสด็จลงมงตรงมา อากาศอะไรแม่คา อยู่ในกัน นางยักษ์ขมูคี พันธุรักษ์ ขอพรแม่นั้นสันธมานจา ลูกนี้กราบกลม ประนมวันทานางสุวรรณอับสรมา ให้ท่านกัน องค์วิรุณจำบางไม่รากหิรัญยหูกราบบาทท่านเท้าจ้า องค์พ่อหูวิรุณหกวิรุณปากมา นนทยักษ์บูชาลูกวายวอนอนันตยักษ์ก็เชิญด้วยเหมวันตยักษ์อำนวยสโมสร อากาศวัสยักษ์ลูกวายวอนลูกนี้ขอพรวอนมา อีกเทวทูตนายทวารบานประตูพญาพีโอครูจา นารายัสสะ ลูกวันทา ลูกเชิญท่านมาประทานพร ยมราชยมบาลมาสู่ที ด้วยบารมี ลูกขอพรลูกนี้ก้มกราบประนมกรจึงมาไหว้วอนวงอสุรา วิทสะพุทธสะ วิทสะ พุทธสะ ยมราชาโน ยมราชาโนจตุโรกบายะจตุโรกบาท เมื่อมหาราชทั้งสี่เราได้เสด็จมาบัดนั้นลัวรับนางยักษ์ขโมขีแม่เสื้ออากาศอะไร ขอบารมีแห่งแม่เจ้านางยักษ์ขโมขี ชี ขอพระแม่เจ้าแม่เสื้ออากาศอะไร พระแม่เจ้าเปิดพระพักตร์ที่หนึ่งณบัดนี้ด้วยเถิด ขอพระแม่เจ้าแม่เสื้ออากาศอะไรเปิดพระพักตร์ที่สองณบัดนี้ด้วยเถิด ขอพระแม่เจ้าแม่เสื้ออากาศอะไรเปิดพระพักตร์ที่สามณบัดนี้ด้วยเถิด ขอนางยักษ์ขโมขี นางอากาศอะไรเปิดพระพักตร์ที่สี่ณบัดนี้ด้วยเถิด ตระบองกันเสมอมาน กราบไหว้วงอสุราอสุริยักษายักษี บารมีแห่งอสูรเทพ ได้เสด็จลงมา อีกหนึ่งยานบารมี เทวประธานนางยักษ์ขโมขีแม่เจ้าเสื้อสมุทรแม่นางอากาศตะไล พระแม่เจ้าแม่สันธมร บูชาแอกยักษา ยักษ์สี เสด็จมาสู่สภพิธีการ อภิบาลประธานพร บัดเป่าสิ่งที่เป็นเป็นมงคล เสนียด จันไร เวทคุณไสยมนต์ดำของเบื้องต่ำ ของต่ำต่ำอเปหิอมนุสเปโต ตั้งใจมาก็ดีไม่ตั้งใจมาก็ดีเขาใช้มาก็ดี เดรัจฉานวิชาก็ดีตามลมเพลมพัดก็ดีลองของก็ดีเขาทำใส่ก็ดี บารมีแห่งอสูรเทพ อสุราอสุรี จงกำจัดปัดเป่าออกไปให้พ้นมณฑลสถานเทวาลัยทิพย์มนเทียน ให้เหลือไว้แต่สิ่งที่เป็นมงคล ด้วยบารมีแห่งบรมครูอสูรเทพ เสด็จมา เจือจุนหนุนนำโพยภัยมิมาย่ำยีด้วยเกรงฤทธิบารมี ใครจะกระทำย่ำยีให้มันแพ้ภัยด้วยตัวของมันเองด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ ขอบารมี แห่งบรมครู หากมาดแม้นว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นชีพิตักใสหมดเวรหมดกรรมชีพจรดับลงณเวลาใดบุญทานที่ได้สร้างสมมาจะนำขึ้นสู่สวงสวรรค์ก็ดี เวรกรรมที่ได้สร้างสมมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันยังใช้เวรใช้กรรมไม่หมดก็ดีจะลงนรกก็ดีเมื่อชีพจรดับลงขอบารมีแห่งพระท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรพญาผีนารายศาสเสียมาตยักษ์จงนำพาดวงวิญญาณของข้าพเจ้าได้ไปกราบพระพุทธเจ้าได้ไปกราบพระโมคคัลลาพระสารีบุตรได้ไปกราบพระจุลามณีก่อนด้วยเถิด เชิญ เมื่อเลิกงามยามปลอด ให้ลั่นคลอง ขึ้นสามคาบ กราบพระพุทธพระธรรม และพระสงฆ์ พระรัตนตรัยแก้วแคล้ว ดำรง พระสงฆ์โปเกต คุมเพศภัยพยา นาคราชพยา นาคราชสิบสี่หัวเมืองบางวาดานเชิญ